มาคุยพ่อหน่อยคุย
นะครับได้น่าจะออกแล้วนะครับผม ดูกันดูครับ2 7แล้วนะฮะ เขาจะจับไหม จะจับมันนิ่ง
มาดูกันนะครับวันนี้คืนนี้วันนี้วันโกน พรุ่งนี้ก็วันพระหวยออกนะครับพรุ่งนี้ ออกอะไรมาดูกันเลย ใครชอบ ดูให้ดีมีรางวัลนะครับ โชคของใครดวงใครดวงมันนะครับผม พรุ่งนี้ก็รวยแล้ว
จะได้หยุดทั้ง1 วัน ไปนี่
วันนี้เอาโชคมาให้นะครับ เห็น2เห็น7ใครเห็นใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่า เห็น2กับเห็น7นะฮะ น็อตนัดเห็นอะไรลูก
2 7
เห็นเหมือนกันเลย
แล้วต้องมา10 นาทีนะครับเราจะออก
มาดูมาลุ้นกันนะฮะ <laughs> พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยจ้า วันนี้ก็เอา เลขเด็ดมาฝากนะครับ ขอบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทาง ให้ลูกหลาน ให้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ
พี่ครับ
สาธุการ
แล้วแม่หาย แม่ พี่ไม่อาบน้ำให้หน่อย ไม่อาบน้ำให้หน่อย
นะดูกันชัดๆนะครับผม
น้ำให้หน่อย
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย2 7นะฮะ
มึงมีไรเนาะ
อืม
อาบด้วยเหรอ
27นะครับ สวยงามมากเลย
สองเจ็ดแล้ว
เหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ
เป็นต้องเยอะแล้วนะพ่อ
2 ทุ่ม 2 นาทีแล้ว
กูจะได้พาไปเสียน ไปอาบ
โอ้ย 27ยังไม่หอด
ไปเข้าไปก่อนไปอาบก่อนสิ
27นะครับ ย้ำ27นะครับผม พี่ๆน้องๆดูได้นะฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ดวงใครดวงมันนะครับ เหลืออีกหนึ่งตัว เจ้าที่เจ้าทาง เอาชัดๆนะครับเนี่ย27เหลืออีกหนึ่งตัว
ไปอาบสิ เปิดน้ำไว้ก่อน ก็รู้อยู่ว่าจะไปอาบเปิดน้ำก่อนอย่ามาเถียงแม่ไหม
อือหือเสีย
พรุ่งนี้วันพระด้วยจะมีเบิ้ลหรือเปล่าเนาะ
ไม่เหมือน
ตัวไหนฮะ
27
ชัดได้หรอ
เล็บตัวนึงกำลังมา
เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ รอสักครู่นะครับ
มึงออกวะ มันเห็นแค่นิดเดียวเอง มึงออกวะ
เหลืออีกหนึ่งตัว 3ตัวตรงๆ27นิดไม่เห็นป่ะ
เออนี่เห็นอยู่27แต่ข้างล่างยังไม่มา
ยังเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง
ไม่แต่ถ้าเราดูไกลๆอย่างนี้ก็เป็น44นะเนาะแต่ถ้าเราดูไปเป็นทูบ ก็27
ดูไกลๆก็เป็น4นะฮะ ดูไปดูมานี่ก็ ดวงใครดวงมันนะครับ
27 8ประมาณนะ
เป็น4ก็ได้เนาะ
แม่
เป็น7ก็ได้เนาะ
ออกมาตัวหนึ่ง
ใกล้ออกมาแล้วใกล้ออกมาแล้ว ใกล้มาแล้วนะครับ รอลุ้นกันเลย
สองเปล่าหรือสามอ่ะ
บอกไปที่ละว่าเลขประจำงวดวันที่16 ตุลา 63
วินี่สองหรือสามหรือสองอ่ะ
ลุ้นกันนะฮะ งวดวันที่ 16 เดือนตุลา
วันสามหรือสองอ่ะ
272
2563
นี่เหมือนเลขสองเลย
ฮะ
ยังไม่ดูดิ
มีหัวเหมือนเลขอะไรเอ่ย
มันเลขสองเลยพ่อ
หัวเหมือนเลข 2
สองสี่สอง
272
272
เอาแล้ว เอาแล้ว
งาน276นะ272
อืม
แม่นแม่แม่นอยู่แม่ ชัดๆเลยแม่
เอาชัดๆเลยฮะ ชี้ให้ชัดๆ จัดให้เต็มๆนะครับ
โคตรชัดเลย
มี ไร่ขายไร่มีนาขายนานะฮะ ไม่สนับสนุนการเล่นพนันนะครับ
มีได้ขายได้มีงาน
เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะฮะ
เนี่ยไปไหนวะหา ไปแม่งอะเดี๋ยวไป
เออ272
คล้ายไหมเอ่ย ครับคล้ายครับคาไหมน็อต นัด ลูกชายก็มาดูด้วยนะฮะ ลุ้นเหมือนกัน <laughs> ลูกชายว่า272 ลูกชายคนโต
272 272เนี่ย
พี่
อย่า อย่า อย่าครับ อย่า ดูกันให้เต็มๆ อย่าพึ่ง
เอา ว่าไปใส่